อ้าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมโดนัท Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงนัก cast เกมที่เขาเลิกเล่น PB ไปนะครับผมเขาเลิกไปเล่นเพราะอะไรครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูครับ เขาเลิกเล่นเพราะอะไรนั่นหรอ ค่าเชลมันลดนะครับผมนัก cast เกมเขาเริ่มเบื่อเบื่อกันแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเขาไม่ค่อย cast PB กันแล้วนะครับผม เดี๋ยวนี้เขาเยอะแยะไปเล่นเกมอื่นเพราะมีคน cast เกม PB เยอะแยะนะครับ ไม่ได้ว่าใครนะครับผม อันนี้เขาเยอะแยะนะครับผม อันนี้ดูครับผมห้าสิบบาท ได้หกสิบเจ็ดได้หกสิบเจ็ดเมื่อก่อนนะครับห้าสิบบาทได้ตั้งเจ็ดสิบห้านะครับใช่ป่ะโอเคเจ็ดสิบห้าครับผม เอ่อ มันเนาะคนมันก็เลิกเล่นไปเยอะแล้ว ส่วนมากนะ เพราะโปรมันก็เยอะด้วยนะครับผม ฝากไปถึงพวกที่เล่นโปรนะครับผม หยุดเล่นได้แล้วครับโปรอะเล่นฝีมือตัวเองได้ไหมครับผมอยากรู้นะ โอเคครับ อืมทุกเกมในนี้มันก็ลดหมดแล้วผมว่ากระเชลมันลดนะครับกะ PB ก็ลดนะครับผม เนี่ยค่าค่าเชลมันลดนะครับผมเนี่ยเอาง่ายเติมไปยังไงก็ไม่คุ้มครับครับผมยังไงก็ไม่คุ้มครับครับผมเออท่านผู้ชมมีเกมอะไรให้ผมเล่นบ้างเดี๋ยวผมจะ cast ให้ใครถ้าใครคิดว่ามีเกมดีๆก็เออส่งใต้ลิงก์ description ให้หน่อยนะครับผมฝากใต้ลิงก์ description นะครับโอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแค่มาพูดถึงเรื่อง PB นะมันนะคนเลิกเล่นไปเยอะแล้วเหมือนกัน อืมโอเคครับเอออย่าลืมแป๊บนึงนะเปิดเพจให้ดูก่อนโอเคอันนี้ขอตักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอพักแป๊บนึงนะโอเคไปขอพักคลิปแป๊บนึงนะโอเคครับผมกลับมาแล้วครับผมอ่าอันนี้ครับผมเพจของพวกเรานะเออโอเคครับอย่าลืมมากด sub เอ้ยอย่าลืมมากดติดตามนะครับกดถูกใจไว้กดติดตามไว้นะครับผมแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้ลิงก์ description นะครับผมโอเคครับผมเว็บนี้แล้วมันยังมีอีกอันหนึ่งนะครับผมอ่าแค่อันนี้อันเดียวนี่ครับอีกอันหนึ่งอยู่นี่ครับครับผมมีคนดูนี้มีคนอยู่นิดเดียวนะครับผมเอ่ออันนี้ก็คือเป็นเพจ Minecraft นะครับผมผมจะลงแต่ Minecraft เพจนี้แต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยได้ลงนะครับผมนะนี่ครับยังไม่ค่อยได้ลงนะครับผมโอเคอย่าลืมไปกด subscribe ทั้งสองสองอันด้วยเอ้ยอย่าลืมไปกดติดตามทั้งสองอันด้วยนะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผมก็อืมก็แป๊บนึงนะครับผมมีคนทักกรีน่ามา โอเคครับผม นี่ครับผม อย่าลืมไปกด อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผม โอเค อย่า อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผม เอ่อ ทำเลยนะ โอเคครับ อย่าลืมไปกด subscribe และกดติดตามด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมไปกด ไลค์พวกนี้ด้วยนะครับผม โอเค เอ่อ อันนี้ก็คนเริ่มดูเยอะๆแล้วนะครับผม โอเคครับผม งั้นสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผม ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ